ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงมือมาเบิ่งเด้น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ ปลายเดือนเมษายนครับ อากาศร้อนๆ น้ำกะข้อน ปลากะหลายครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งบรรยากาศของการลงแหจับปลาครับ ในช่วงปลายเดือนเมษายนครับ น้ำกะข้อนลงไปสำหรับสาน้ำทางอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องครับ ก็เป็นเวลากินข้าวท่งกันครับพี่น้องครับ ชวนญาติพี่น้องมาจับปลา กินข้าวป่ากันครับ แก้อากาศร้อนกันเนาะพี่น้องครับ มีแต่เซียนแหคักๆ เด้อครับพี่น้อง มามื้อนี้ จวด <laughs> ครับ เอาบรรยากาศมาฝากกันครับพี่น้องครับ เบิ่งกันแบบสบายๆ สไตล์คนบ้านทุ่งครับ กับการลงแหจับปลายามน้ำข้อนๆ แบบนี้ครับ เหลืออีก เข้าสู่เดือน 6 แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ เข้าสู่เดือน 6 แล้ว อีกจักหน่อยฝนก็มา ปลาที่เหลืออยู่ในสาในขี้ตมเนี่ยก็สิออกไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป แต่ว่าตอนนี้เอา หาจับปลากินข้าวป่ากันซะก่อนครับ เอาม่วนๆ ฝากพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง ถ้าหากว่าถืกอกถืกใจจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ช่องวิถีคนบ้านทุ่งครับ
โอ้ ได้เป็นพระเอกน้อยแล้ว ได้เป็นพระเอกน้อยแล้ว
แผนกอู่ แผนกอู่ เปิดอู่ <laughs> ยังบ่นอนอีก ไปจับปลาปะ จับปลาปะ นั่น
บ่ยอมเนาะ
โอ้ ปลาดุกตัวเนี่ย แหนี่หมานแต่ปลาดุกตัวน่ะ
ปลาดุกเนาะ ก็ตัวใหญ่โพด แต่ตัวน้อยก็ถอยอยู่
โอ้ มีแต่ปลาดุกเลยแหนั่น แหหมานปลาดุกตัว
โอ้ ตัวบักใหญ่ดีออก หว่านใหม่มันอันค่ากว่าบัวมันได้กินมาอยู่ เดี๋ยว ให้ขึ้นหว่านใหม่ก่อน เอาบัวขึ้นมา ออก แล้ว
ไอ้เพชรเลี้ยงกุ้งข้างบน ไอ้เพชรกินไปแล้ว
อู้ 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 แกน้อย
นี่บ่ กุ้งเต้น
นี่เดี๋ยวระวังเป็นหยังสิแล่นขาบคอ
พี่แกบอก กุ้งเต้น มีแกด้วย
หุ่งเหิม เดี๋ยวหุ่งเหิม แล้วมาหุ่งเหิมเด้อ ไม่ใช่แครอทนะคะ มะละกอเหิม
ได้เลย ว่าสิมาอยู่
สั่งเด้อ ได้กินของ แม่ครัวมาจากหนองมะแวนนี่ มือตำส้มตำ
สั่งพิเศษ
เออ มือส้มตำมาจากหนองมะแวน
ลงสา 50 บาท
ลงสา 50 บาท ลงบ่มุ้ย